สวัสดีค่ะกลับพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ 84 ค่ะรีวิว วันนี้นะคะหยกก็อยู่ที่ 84 Car Center นะคะ สาขาเดอะเบน5นะคะ หรือศูนย์รวมรถเดอะเบน5นะคะ คลิปนี้นะคะหยกจะมารีวิวรถกระบะ 4 ประตูนะคะ คุณลูกค้าที่ช่วงล่างไม่แพ้แบรนด์อื่น ๆ เลยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะทะแดน MITSUBISHI TRITON Double Cab นะคะ 2.5 GLX นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี 2016 นะคะ คุณลูกค้าเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในสีของตัวเรือนของเขากันก่อนนะคะ สีตัวเรือนคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำสวยงามแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเท่มากนะคะ แล้วก็ในส่วนของสภาพนะคะ คุณลูกค้าอาจจะมีรอยหินกระเทาะบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าลูกค้าซีเรียสทางเราเก็บให้ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ไฟหน้านะคะก็จะเป็นรูปทรงโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็น LED โปรเจคเตอร์ทรงกลมด้วยนะคะ ระบบไฟยังติดอยู่แน่นอนนะคะ แล้วก็โคมไฟใสๆไม่มีบิ่นไม่มีแตกเลยนะคะ แล้วก็กันชนหน้านะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องไปทำเพิ่มเลยนะคะ เป็นรถพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นโครเมียมทั้งชิ้นแบบนี้เลยลูกค้าสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ ไม่มีรอยแผลใหญ่ ๆ แล้วก็ไม่มีแตกด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่านะคะ ล้อคันนี้นะคะก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจาก Mitsubishi เลยนะคะคุณลูกค้าแม็กก็จะเป็นสีเทานะคะ เข้ากับตัวรถมากคุณลูกค้า แล้วก็สภาพแม็กไม่มีรอยขูดของฟุตบาทเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ ยางคันนี้ก็จะอยู่ที่ขอบ 17 นะคะ แล้วก็ปียางก็จะอยู่ที่ปี 2020 เลยนะคะ คุณลูกค้าดอกยางก็คือยางหนาๆยังใช้ได้อีก 2-3 ปีเลยนะคะ โอเค มาดูในส่วนของภาษีนะคะ ก็จะหมดวันที่ 23 พฤศจิกายน ปี 65 นะคะ ภาษีไม่ขาดยังใช้ได้อีกยาวไกลนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงนี้เลยลูกค้ากระจกมองข้างก็จะเป็นแบบโครเมียมสีเงินแบบนี้นะคะ สภาพแทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ โอเค แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกันสาดสีดำที่เขียนว่าไททันแบบนี้เท่ๆเลยนะคะ ไม่มีแตกไม่มีบิ่นอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คันนี้ติดฟิล์มดำรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสัญญาณกันขโมยด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างคุณลูกค้ายังมีนี่เป็นบันไดเท่ๆแบบนี้มาด้วยสภาพสมบูรณ์แบบเลยนะคะ บอกเลยว่า คันนี้นะคะคุณลูกค้าเป็นรถบ้านมือเดียวใครที่กำลังตามหารถกระบะราคาเบาๆนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ นี่แล้วก็ดูเม็ดอาร์ของเขานะคะ แบบว่าเรียงกันถี่มากลูกค้าไม่มีแบบว่ารอยตัดต่อตัวถังเลยนะคะคันนี้โครงสร้างเดิมๆแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านหลังรอยน็อตด้านหน้านะคะ คุณลูกค้าดูเลยสัญลักษณ์จากโรงงานสีที่แต้มจากโรงงานยังมีให้เห็นอยู่เลยนะคะ สวยงามมากแล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นสีเทานะคะ ตัดด้วยสีเงินสีดำเล็กๆน้อยๆนะคะ สภาพนะคะไม่มีรอยขีดข่วนใหญ่ ๆ เลยลูกค้า สวยงามมากเดี๋ยวเราไปดูในทางประตูด้านนี้กันบ้างดีกว่านะคะ นี่คันนี้ก็จะเป็นแบบแคป4เปิดประตูได้ 4 บานแบบนี้เลยนะคะ สะดวกสบายมากแล้วก็ดูคุณลูกค้าไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังแน่นอนนะคะ รับประกันจากโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของรอยน็อตนะคะคุณลูกค้าด้านหลังนะคะ ก็มีสีแต้มจากโรงงานอยู่เลยนะคะ แต่ทางเราก็รับประกันให้อีกแรงหนึ่งนะคะ ว่าจะไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะคันนี้แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะ สีก็จะเหมือนกันเลยนะคะคุณลูกค้าสภาพก็คือตำหนิน้อยมากคุณลูกค้ามีแค่สีลอกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเลยนะคะมาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะคุณลูกค้าด้านหลังคันนี้นะคะ ก็จะเท่แบบนี้เลยบรรทุกของได้เยอะแบบนี้แล้วก็เท่ด้วยนะคะ นี่มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ นี่เป็นรูปทรงตั้งแบบนี้นะคะ ระบบไฟก็ยังติดทุกดวงนะคะ แล้วก็ ความปลอดภัยด้านหลังนะคะคันนี้ก็จะมีเป็นกล้องหลังให้อย่างเดียวนะคะ นี่แต่ก็มีแบบว่าที่ขั้นบันไดอะไรมาพร้อม สภาพสมบูรณ์แบบนะคะ คุณลูกค้าไม่มีรอยแผลใหญ่ ๆ แน่นอนเดี๋ยวเรามาเปิดกระบะกันดูนะคะนี่ดูโครงสร้างดูอะไรคุณลูกค้าของเดิมของแท้แน่นอนด้านเดิมหลังเดิมหมดเลยนะคะคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวอีกต่างหากนะคะ แล้วก็นี่เป็นกระบะ4ประตูที่บรรจุของได้เยอะแบบนี้เลย ใครที่กำลังตามหาไว้ประกอบอาชีพ เป็นรถครอบครัวก็ได้นะคะ คุณลูกค้าแนะนำคันนี้มากๆเลยราคาเบาอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ด้านนี้กันบ้างคุณลูกค้า เดินมาเรื่อยๆเลยนะคะ มาดูด้านนี้กันบ้างนะคะ ด้านนี้ก็จะนี่ยางก็คือไม่ได้ย้วยนะคะคุณลูกค้านี่ก็คือไม่มีรอยตัดต่อตัวถังอีกเช่นกันนะคะ สวยงามมากไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ แล้วก็ด้านข้างด้านนี้นะคะ สภาพก็คือไม่มีรอยขีดข่วนใหญ่ๆอีกเช่นเดียวกันคุณลูกค้าแค่มีเนี่ยรอยสีลอกเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเลยนะคะ นอกนั้นก็คือสมบูรณ์แบบนะคะมาดูด้านนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ นี่คุณลูกค้าสวยงามมาก ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังแน่นอนนะคะ แล้วก็ช่วงล่างก็คือไม่แพ้แบรนด์อื่นๆเลยนะคะสำหรับไททันคันนี้นะคะ แล้วก็แผงข้างด้านนี้นะคะคุณลูกค้าสภาพก็คือไม่มีรอยขีดข่วนใหญ่ๆอีกเช่นเดียวกันนะคะ สมบูรณ์แบบมากๆ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรให้เล่นบ้างไปกันเลยค่ะ โอเค เข้ามาด้านในเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็คันนี้ก็จะเป็นแบบ push start แล้วนะคะทันสมัยมากแล้วก็ระบบทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะ ส่วนสีภายในนะคะคันนี้ก็จะเป็นสีดำเทาๆหน่อยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ตัดกับสีเทาด้านบนนะคะ สภาพด้านในดูสะอาดสะอ้านอยู่นะคะ คุณลูกค้าแต่จะมีสีเปื้อนเล็กๆน้อยๆบนเพดานนะคะ แต่โดยรวมโอเคเลยนะคะ ไม่ติดโทรมเท่าไหร่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ คุณลูกค้าฝั่งซ้ายมือนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ แล้วก็สภาพพวงมาลัยคุณลูกค้าดูเลยสวยงามไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยแบบแผลใหญ่ ๆ เลย แล้วก็การบังคับพวงมาลัยก็ยังเป็นปกติเช่นเดียวกันคุณลูกค้าไม่มีติดขัดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะคันนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลกึ่งแอนะล็อกนะคะ ระบบทุกอย่างก็ยังเป็นปกติไม่มีไฟขึ้นโชว์เลยนะคะ นี่สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านขวามือหยกนี้นะคะ นี่ปุ่มที่มันเป็นออโต้อะไรต่างๆ ก็ยังเป็นปกตินะคะ คุณลูกค้า ระบบก็คือไม่มีรวนเลยนะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะ ก็จะมาแบบสะอาดสะอาดสีดำแบบนี้เลยลูกค้าไม่มีตำหนิเลยนะคะ รอยขีดข่วนไม่มีให้เห็นเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแอร์2ช่องใหญ่ ๆ แบบนี้เลยลูกค้า เป็นรถพร้อมใช้งานแน่นอน ไม่ต้องไปเติมน้ำยาแอร์เพิ่มเลยนะคะแอร์เย็นเจี๊ยบ แล้วก็ในส่วนของ media นะคะ นี่ของเดิมของแท้เลยนะคะ ก็จะสามารถฟังวิทยุได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ DVD ก็ได้นะคะคันนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองมา test ระบบด้วยการเพิ่มเสียงจากพวงมาลัยของเขากันดีกว่านะคะ
เด็กสมบูรณ์ ขวดเดียวจบ
นี
หอมกลิ่นหอยนางรม
่คุณลูกค้าเพิ่มเสียงลดเสียงได้เป็นปกติเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ปรับแอร์ปรับอะไรต่างๆ นี่คุณลูกค้าดูเลยกดได้ทุกปุ่ม ไม่มีปุ่มไหนที่แบบว่ายุบลงไปเลยนะคะ สภาพสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึงก็ตรงนี้ก็จะสามารถวางพระได้ วางโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแล้วนะคะ ขับง่ายมากๆคุณลูกค้า แล้วก็เกียร์ไม่มีปัญหาแน่นอนสภาพเกียร์ก็สวยงามอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านนี้นะคะ ก็จะสามารถวางแก้วน้ำได้ถึง 2 แก้วเลยลูกค้า แล้วก็ที่พักแขนนะคะ นี่เปิดออกมาได้แบบเป็น 2 ชั้นแบบนี้เลย เท่ไฮโซมาก แล้วก็บอกเลยว่าสภาพโดยรวมตรงกลางนะคะคุณลูกค้า ไม่มีตำหนิเลยนะ ส่วนมากสวยงามเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ คุณลูกค้าสภาพก็คือไม่มีรอยขาด แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ แต่จะมีรอยยับบ้างนะคะ ตามมุมตามอะไรแต่ก็คือยังไม่มีรอยขาดแน่นอนนะคะ แล้วก็ฟองน้ำยังไม่มียุบตัวเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ คุณลูกค้าโอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของเขากันดีกว่านะคะ ว่าจะกว้างขวางขนาดไหนไปกันเลยค่ะ โอเคเข้ามาด้านหลังแล้วนะคะคุณลูกค้ากว้างขวางมาก เพราะว่าเขาเป็น 4 ประตูขึ้นง่ายลงง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเบาะก็จะเป็นเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยลูกค้า ไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ อาจจะมีรอยยับบ้างเล็กๆน้อยๆตามมุมต่างๆนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังนี่สามารถดึง ที่พักแขนออกมาได้แบบนี้ด้วย แล้วก็ยังสามารถวางแก้วน้ำได้ถึง 2 แก้วเลยนะคะ แล้วก็เบาะอันนี้นะคะ ถ้าไม่ต้องการนะคะ ก็สามารถพับแล้วก็เก็บของเพิ่มเติมได้อีกนะคะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากลูกค้าใครที่กำลังตามหารถกระบะ 4 ประตูอยู่นะคะ ที่ราคาเบาๆ แต่ได้ออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะคะ ต้องคันนี้เลยลูกค้าแล้วก็ช่วงล่างบอกเลยว่าไม่แพ้แบรนด์อื่นๆแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันเลยดีกว่าค่ะ เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าเข้ามาดูตัวเครื่องได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจาก Mitsubishi เลยนะคะ เครื่องแห้งๆไม่มีรั่วซึมเลยลูกค้ากรอบสภาพสวยงามมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องนะคะ ไม่ใช่ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ คุณลูกค้าของเดิมของแท้แน่นอนนะคะ ดูเม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครบนะคะ รอยนงรอยน็อตอะไรต่างๆ คุณลูกค้าคันนี้ก็คือมีน็อตบางตัวไม่ขยับด้วยนะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ มีรับประกันด้วยนะคะ ว่าจะไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอน ถ้าลูกค้าตรวจเจอทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ 4 สูบนะคะ เครื่อง 2,500 ซีซีนะคะ แล้วก็ 181 แรงม้านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดราคาแล้วก็เลขไมล์ของเขากันเลยดีกว่าค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวรถกระบะแคป4นะคะ คุณลูกค้าที่ช่วงล่างไม่แพ้แบรนด์อื่นเลยนะคะ เป็นคันนี้เลย MITSUBISHI TRITON Double Cab 2.5 GLX นะคะ คันนี้ก็จะอยู่ที่ปี 2016 นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ 90,000 กว่าโลนะคะ แล้วก็ราคานะคะจะอยู่ที่ 498,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็สภาพไม่ติดโทรมเลยสภาพสมบูรณ์แบบแทบไม่มีตำหนิเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการรับประกันนะคะทั้ง 84 คาของเรานะคะ มีรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะคะ ภายใน 1 ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก 1 เดือนนะคะ และยังมีโปรโมชั่นดีๆมาเสิร์ฟให้ลูกค้าแบบทุกเดือนอีกด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรไปที่เบอร์ 0848488844 นะคะ หรือ Line นะคะ @84 Car Center นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ 84 Car Center นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ 84 Car Center Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หยกด้วยนะคะ ใครอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ให้รถสภาพเหมือนใหม่ รับเพิ่มไปเลยฟรีๆค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car for Sure.